พี่น้องจ๋า เกิดเหตุเศร้าสลดใจ เอา เหมือนคนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย บอกบ่ถืกพี่น้อง เว้าบ่ได้ คนย่างเมือนาจั่งได้เห็นพี่น้อง รถเหยียบแมวตายเมื่อคืนนี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกรอบจ้าพี่น้อง รถเที่ยวเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลี่ยงหยังก็บ่ได้ นอนตายขอเลาะ คนกายทางเมือนาเอิ้นบอก โอ้โห ขาวๆ อยู่พี่น้อง โอ้ย สามน้ำซ้ำ อีถุงคำพี่น้องเอ้ย นี่แหละเลี้ยงหยังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ทั้งหมาทั้งแมวโดนเหยียบตลอด เฮือนใกล้ทางเนาะ นี่แต่มันบ่เหยียบฮอดคนผู้ตายแล่นรถนะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าเฮือนใกล้ทาง บ้านนาโมงนะ เฮือนใกล้ทางเบิด แล่นน่ะตัดปุดปุดปุด บ่มีผ่อนเข้ากลางบ้านก็ได้ โทษรถละบาดนี้ ผู้พี่น้อง ขมองจนออก เขาย่างกายทางเมือนา เขาจั่งได้เห็น เอิ้นมาบอกว่า ตาย แมวตาย ว่าซั่น ทอนเอ้ย ถ้าแม่ก็ยังตายขึ้นมาไปจังหันเว้ย แมวเพิ่นแพงซ้ำ โตสามน้ำว่าหันก็อีรวยๆ พี่น้องเอ้ย รถเหยียบ มานตายคาท้อง หมอนำเหลืองเนาะ เมื่อคืนนี่มันรถวุ่นเว่นวุ่นวันอยู่ บ่จักผู้ไปผู้มา จนเดิกก็ยังได้เที่ยวไป รถเหยียบแมวตายแล้วพ่อเฒ่าเอ้ย รถเหยียบแมวเฮาตาย เด้อน่ะ ตายแต่เมื่อคืนนี่พุ้นล่ะพุ้น หากะเห็นหม่องใดนี่ เอื้อยลินท้วง เอื้อยลินลาวย่างเมือนา แมวสามน้ำ ตากะบาปมัน น้อย เฮาบ่กล้าไปบายเด้อเฮา เฮ้ย อีเสี่ยวเกาเหลามาแต่ขายของโพดโพ ມັນບອກໃຫ້ບັກຫຳໃສ່ກະສອບເອົາໄປຝັງอยู่นา เออ วันเสาร์แล้วว่ามื้อนี้ ล่าสุดพี่น้อง โจรที่โดนจับไปที่ปล้นเฮือนแม่ใหญ่พัน แม่ใหญ่เฒ่าๆ เนาะ ที่เฮือนเพิ่นแอ้มฝาไม้ฝาใบตองพี่น้อง ออกมาจากคุกแล้วพี่น้อง ผู้คนกะเนาะ สิบ่พอใจเลยกะสิระมัดระวังหวาดกลัวกันแหละพี่น้องเนาะ ก็เป็นคนในบ้านแหละพี่น้องเอ้ย ญาติลูกหลานนั่นแหละ แต่ว่ามันเฮ็ดได้ สองเทื่อสามเทื่อถืกจับไปเลย ตำรวจก็ยังปล่อยออกมาอีกเนาะ กุมารหมอลำเรื่องหากะโตนฮ้านพี่น้อง พู้น หากะมา โอ้ เฒ่าแม่ก็ยังบ่ขึ้นมาพี่น้อง มันมาซื้อยาสูบในฮ้านเฮาพี่น้องเอ้ย เฮากะคิดย้านอยู่เนาะ กะเฒ่าแม่อยู่เฮือนผู้เดียวกลางเว็นนี่กะเป็นตาย้านอยู่ได้ ก็คือว่าแหละ อยู่ใกล้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าอยู่ เพิ่นก็บ่ได้ไปไส อยู่ในกระท่อมหั้นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็สิบ่เฮ็ดแต่ว่าเนาะ แม่ รถเหยียบแมวตายเด้น่ะ อีสามน้ำน่ะ <laughs> หิวพะลุงพุงผัว ตายแต่เมื่อคืนนี่ เอื้อยลินเห็น เฮาบ่กล้าไปเบิ่งนะ เอื้อยลินว่า โอ้ย ทอนเอ้ย แมวมึงตายแล้ว รถเหยียบ แข็งเกเรอยู่ แมงวันจนตอมว่าซั่น หิ้วของแม่เฒ่าเฮือนใกล้นะพี่น้อง แม่เฒ่าย่างขึ้นนำหลัง พุ้นนะ รถหมอลำเรื่อง ยังบ่หวิด กายไปสี่ห้าคันแล้วพี่น้อง ยังอีกหลายคัน โอ้ ไปส่งกะต่าจังหันแหละ ยายมัง ถืกจังหันพี่น้องเอ้ย จุซุมเฮานะมีห้ามื้อเนาะ มีกันอยู่หกเจ็ดคน แต่เก่า 10 กว่าคนพุ้นแหละ เขาบ่อยู่นำพี่น้อง เขาเมือไฮ่เมือนา แล้วก็ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยนำ มีหกจุเนาะ ในหมู่บ้านนาโมงนี่พี่น้อง <coughs> ป๊าด รถแม่ใหญ่เขียวได้นี่เนาะ ป๊าด โพดโพ สาวสุยทำเมินอีกแล้วพี่น้อง เฮาบ่ชวนเพิ่นไปวัดป่านำ บัดสิมาฮ้ายเฮาก็บ่เป็นแล้วเนาะพี่น้อง เฮาแซทบอกเพิ่นแล้วเพิ่นบ่อ่านจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เจ็ดเซ็ดสวย จนสิไปฮอดวัดป่าแก่งกอกยังบ่อ่าน เฮาก็ลบข้อความเพิ่นถิ้ม <coughs> มีโทรศัพท์มาบ่อ่านแซท <coughs> ทำมื่นเบิดทะเลอะทะเลอะอีกได้
แล้วพ่อกูบ่เห็นมันแล่นขึ้นไปหากูเช้านี่ กูมื้อน่ะมันอันพากันแล่นขึ้นหาแซวๆ พ่ออุ้ย แล่นออกหนทาง
จนขมองมันอันนั้นเนาะ
โอ้ย อันนี้เปื้อนมาหาเปื้อน ยันมือซักหัวขวำ ลงจากเวทีแล้วก็แตกไผแตกมัน ร้องนำบ่ทันไผสอดขาสอดห้าม เขาเอิ้นว่ามาร้องยามฝนเนาะ
ตากะบาบจนหัวเป
เขาแล่นออกจากหนทาง
จะมีพังอยู่ไสแม่ โอ้ย อันคือจับก็บ่เอาอีสังห้องจักดี
ป้าเราไปไส นั่นแหละ เพิ่นคือบ่เห็นละมา
ไปแล้วแม่พี่น้อง ยายมั่งไปแล้ว
มาฮอดตะกะตา
แม่ อีติ๊กก็ตายแล้วแม่
อีติ๊กก็ตาย
เหลือแต่ตัวเดียว พี่น้อง อีซิกิสามโตเหลือตัวเดียว ตาย ตื่นมามาขายแก๊สแล้วตาย เดี๋ยวจักหน่อยก็โดนเหยียบอีกนี่ <laughs> โอ้ย มีแต่แนวตาย มันแคมทางพี่น้องเอ้ย แคมทางมันก็แล่นหัน หมาก็โดนเหยียบตายเท่าใดโตพี่น้องเอ้ย รถลำเรื่องก็ผู้นายัง โอ้ย ปบก่อนคือแล่นหันแท้ ยังมาอยู่บ่ถอยเนาะ ลำเรื่องหั้นแหละยังบ่วิด ยังบ่อันนั้นอยู่ บ่ ว่าอันพวกไปเบิ่งลำเรื่องนั่น ยังหลั่งมาอยู่ ปาทิโท แม่นบ่ คือมาแล่นหันแท้ ยังสู อีกระเทยเฒ่าสิไปดำนารับจ้างพู้น ป้าดากมัน มาซื้อขนมพี่น้องเอ้ย เขาจ้างวันเท่าใด 200 บ่ เออ โอ้ ไปดำนารับจ้างพี่น้องเอ้ย วันหยุดแล้วก็เนาะ โอ้ย สิแม่นเขาทน ได้ลูกเอี้ยงมาพี่น้อง หลานเขยเอามาให้ แฟนน้องแคทเพิ่นเอามาให้พี่น้องเอ้ย โตหนึ่งละตายแล้ว เด้ เด้ อยากนะพี่น้อง เอี้ยงดำนะ บ่แม่นเอี้ยงแบบคาวบอยพี่น้อง อันนี้มันเอี้ยงโม่ง เอี้ยงดำ เอี้ยงดำ
ที่จะมาจาก
เที่ยง เอามาเกือนกแน่ ให้แม่เกือก็ได้ เอาแนวกินขึ้นไปปิ้งไปลูก
ก็ยังแต่ตัวดำ
สภาพรถมีแต่ขี้ตมพี่น้องเอ้ย โพดโพหนทาง ตกพอดีเปื้อนหนทาง พอดีบ่ได้ดำไฮ่ดำนา
ปีเบิดนี่
ใช่ มีจักอัน
สอง
ฮะ
มีสองอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
สวัสดีป้าลุงละ
สวัสดีป้าลุง
ปิ้งเบิดหั่นแหละ กินเช้าแล้วมันยังเพล แนวอันนั้นนะ เอาคีบออก ถ่านนะ ปงลงหม้อนึ่งนะ เอาคีบใส่เตา ตัวมันแฮงโพด มันสิไหม้ก่อนสุก เว้าแล้วก็สิเว้าอีก บ่แม่นเฮาสิบ่ชวนนะพี่น้อง ชวนเบิดซุคนนะ ลูกหลาน แต่ว่าเพิ่นบ่อ่านข้อความจักเทื่อเนาะ เฮาก็บ่ได้ถ่าแหละเนาะ ไปทำบุญพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ลาคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สำบายดีเบิดซุผู้ซุคน เบิ่งดูพี่น้อง เขาสิไปดำนารับจ้าง เด็กน้อยบ้านนาโมงพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ผู้ สอง สี่ ห้าคนพี่น้อง สี่ ห้า หกคน เออ บักหำ ไปแม่ดำนารับจ้างนำเขา เออ ลืมพี่น้อง ออกไปเบิ่งงัวซอยพ่อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า สบายดีเด้อ